เพื่อนๆเรากำลังสูบน้ำเพื่อจะจับปลาในสระเล็กนี่เองเพื่อนๆนี่น้ำเท่าไหนครับเท่าเอวพี่ปื้มเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับบ่อเล็กๆแต่มีปลาเยอะมากนะครับเพื่อนๆ
จับปลาบ่อเล็ก นี่ นี่ดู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 ในถัง
โอ้ยพี่ปื้มจับแล้วเหรอ
จับแล้ว
ยังไม่รอน้ำแห้งได้ปลาแล้วเหรอเฮ้ยมีปลาหมอด้วยนี่นะ
พี่พี่เพิ่งไม่ตักตรงนู้นมา
โอ้น้ำยังไม่ทันแห้งได้ปลาเยอะขนาดนี้เหรอ
ใช่พี่เพิ่งตัก้
โอ สระเล็กๆแค่นี้ประมาณ
มั่วๆได้ เลย
ห้าเมตรคูณ
นู่นอ่ะกระโดด
สองเมตรเองโอ้โห
กระโดดเต็มเลย
ใช่เนี่ยพ่อเห็นปลาซิวลอยเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ
นู่น
แต่วันนี้เรามาเย็นเกินไปแล้วก็ท่อสูบน้ำเมื่อกี้สูบไม่ขึ้นด้วย ไม่แน่ใจว่าจะทันตอนมืดไหมเนี่ยครับเพื่อนๆเราเป็นแค่ท่อสูบน้ำตัวเล็กเองอะ
เรามาจับกัน
แต่ไม่มีปลาใหญ่หรอกครับแต่แต่เราจะสูบแบบเอาสนุกสนุกเลยนะครับเพื่อนๆจับแบบสนุกสนุกตัวเล็กๆตัวเล็กๆอ้าวปลาซิวปลาหมอบางส่วนก็จะถูกปล่อยลงในลำธารใหญ่นะครับเพื่อนๆ
ไม่มี เอามาจับปลากัน พี่ปื้มได้ปลาช่อนแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
เย้
ไอพี่ปื้มได้ปลาช่อนตัวแรกแล้วครับ
เนี่ยดูดิ
ไหน โอ้ ตัวแรกเลยเปิดน้ำเหรอดักไว้เลยพี่ปื้มเปิดน้ำแล้วให้น้ำไหลลงมา
นี่ ตรงนี้
อ้าวสวิงดักไว้สวิงดักไว้เร็วเดี๋ยวปลาจะไหลลงเข้าสวิง นี่
เต็มเลย
นี่เดี๋ยวดูเราจะมีปลาเด็ดๆอยู่ด้านบนไหมครับ ช่อนหุ้ยหุ้ยหุ้ยปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ตัวที่สองอ่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อย่าเอาออกอย่าเอาออก
เออ
อย่าเอาออกอย่าเอาออก
ไปชนโซ
<laughs> อยู่ในนี้ปลาช่อนอยู่ในนี้ครับเพื่อนๆ
เย้เย้เย้ เต็มเลยอ่ะ
สามตัวปลาช่อนสามตัวแล้วนี่นะพี่ป้าม
โอ้
ปลาช่อนเขาซ่อนตัวอยู่ในนี้นะเพื่อนๆ
น่าจะปีบางบาบาบางส่วนออกไปเพราะเพราะมันไหลลงไปอ่ะ
บางตัวก็ไปซ่อนอยู่ในนาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆบางตัวก็ถูกนกกิน บางตัวก็มีชีวิตรอด โอ้ยกุ้งโดดกุ้งโดด
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาโหลดหรือเปล่า
เฮ้ยปลา ปลาแปลกปลาแปลกปลา
ปลาโหลดเปล่า
แปลกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยปิงวะน่ะ ปิงหรือปลาโหลด
ใช่ไหม ปลาหลุด
เฮ้ยปลาเนี่ยปลาคล้ายๆมีปลามีหูอ่ะ
ไหนมาดู
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่แต่ตัวเขาจะตัวเล็กๆเพื่อนๆ
ปลาแปลกมากเลย
น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ
งมอยู่ดีๆอยู่
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับพอมี location อีกที่หนึ่งนะครับ เก็บตรงนี้ก่อนไหม เอาตรงนี้ไปตรงนู้นปะ ตรงนู้นก็เป็นทางน้ำไหลลงแบบนี้เหมือนกันปะยกตัวนี้เลยพี่เพิ่ม
ไหนไปหาปลาช่อนตรงไหน
ยก อ่า แบบนี้เราล้างก่อนนะครับ
จับปลาช่อนโอ้ยเฮ้ยปลาปลา ปลาปลา
ปลาช่อนนั่นน่ะ
ช่อนเหรอ
นี่เราได้ปลาช่อนทั้งหมดตรงนี้หนึ่งสองสาม นี่ปลาช่อนอยู่นี่ครับพี่ปื้มพ่อเห็นเมื่อกี้ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆครับพอเจอปลาช่อนอยู่ในนี้ครับ ในช่องนี้เลยครับมา ล้วงไปแรงๆล้วงไปแรงๆล้วงไปแรงๆ ปลาช่อนอยู่ในนั้นล่ะ โดนตัวยัง
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรนี่นี่ไงปลาช่อนอยู่นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
นี่ไงแต่ยัง
ได้แล้ว
นี่ ปลาช่อนอยู่ในนี้หลายตัวนะนะปอมาจับปลาช่อนกันตรงนี้เลย
เต็มเลย
นี่นี่ปลาอะไรตัวหนึ่ง ปลดเดินมา จุ่มลงมาเลย จุ่มลงไป
อ่าเอาให้น้องให้น้อง
จุ่มลงไปเลย
โอ้อ้าวอ้าว
อย่ายกขึ้นอย่ายกขึ้นเดี๋ยวปลาหนีนะ
เออ ค่อย
ปลาช่อนปลาช่อนแล้ว
เจออีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้ปลาปลาเริ่มดิ้นปลาเริ่มดิ้นตรงนี้ เปเปอร์มาดักเงี้ยปลาใหญ่เปเปอร์มาดักเงี้ยปลาช่อนใหญ่ นี่ดักตรงนี้มาดักแน่แน่แน่เห็นไหม แปลสวิงมาแน่
ปลาสวิงปลาสวิง นั่นนั่นข้างหลังนั่น เต็มเลย
โอ้เข้าแล้วปลาช่อนเข้าแล้ว
เย้
ใหญ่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 
ๆโอ้ยปลาช่อนตัวใหญ่เข้าไปแล้ว
อย่าเพิ่งยกปลาช่อนเต็มเลยถังใส่ครับน้ำโปรดค่อยๆหยิบโอ้ปลาช่อนหลายตัวเลย นี่นะครับตรงนี้ ปลาที่เราดักได้เยอะเลย น้ำโปรดมีปลาช่อนไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่ปลาช่อนมาแล้ว นี่ไงโดดเข้าหามือพี่น้องโปรดเลย โอ
โอ้
้
แล้วไปฉันหายไปไหนแล้วอ่ะป้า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 หมอ
เอายกขึ้นเลยครับ
อายกลง
โอ้ ปลาช่อนหลายตัวเล
ปอนดูหน่อย
ย เทเลยเทเลย
เกิดเหตุ
เทเลยเท
โอ้โห
น้ำโปรดเทใส่น้ำโปรดเทใส่
ฉัน
อะไรตอดไหน
โอ้โหปลาช่อนหลายตัวครับ
ดัดอีกดัดอีก ดัดอีกเลย ไม่ไป
นู่นพี่ปื้มกำลังคลุกเพลินเลยครับ
ปลาช่อนหาย ปลาช่อนหายเหรอ ปลาช่อน
ปลาขาวปลาขาวใหญ่มาแล้ว
เรียบร้อยได้ปลาช่อนอีกแล้ว เออเออเออเอ้ยมันดิ้นมามันดิ้นมา เออนี่ปลาขาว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 ดูได้ปลาขาวได้
ได้ไหมน้องโปรดน้องโปรดได้แล้วใส่ถังเลยอ้าว
ไม่ได้ปลาขาวแล้ว อ้าวมันดิ้นนะอ้าว ปลาขาวแม่
โอเค ไม่ต้องเอาคน
ไป
โอ้ยวันนี้เอาจับปลาขายได้ประมาณยี่สิบขายได้ประมาณยี่สิบบาท
นี่ ปลาขาว
เก่งมากปลาขาว
บ๊ายบาย
นี่ปลาช่อนปลาช่อน
ไหนไหนพ่อโอ้ตัวใหญ่นะพี่ปื้มปลาช่อนตัวใหญ่เลย
นี่นี่ปลาหมอช้างเหยียบ
อ้าวพี่ปื้มเอามาใส่ถังเลยเดี๋ยวเราไป
ปลาหมอช้างเหยียบ
แล้วเราไปปล่อยแม่น้ำฝั่งนู้น
โอ้โหปล่อยแล้วอ่ะ
ไปเพิ่มไปอัดรูน้ำไว้ทำไมอ่ะ
เพื่อนจะปลาขาวสองตัว
อู้น้องโปรดได้เยอะเลย
ใช่น้องโปได้ปลาขาวสองตัว
เอาโปรดใส่มาโปรดใส่มา
วันนี้เราจับปลาน่าจะขายได้ประมาณสี่สิบบาทแต่ค่าน้ำมันเราประมาณสองร้อยนะครับ นี่น้องโปรดได้ปลาอะไรอีกครับ
โอ้น้องโปรดได้ปลาเยอะเลย
ปลาขาวหนึ่งตัว เอเนจีอยู่ที่มือปลาขาวเอเนจีหนึ่ง
น้ำกำลังไหลลงมาแล้วครับ
ปลาช่อนหาย
นู่นน้องโปรดเห็นไหมตรงนั้นเยอะเลยตัวใหญ่
น้องโปรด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 
เร็วๆอู้ย
ไม่จำเป็นต้องสระใหญ่นะครับสระเล็กๆนี้ก็จับสนุกครับเพราะว่า อ่าเราจับกันแค่สองสามคนก็มีความสุขแล้วครับ เหมาะกับ พี่ปื้มน้องโปรดมาจับอย่างนี้เลยอุ้ยน้องโปรดอะไรโผล่มาจากขาพ่อ
เขาเอิ้นว่าบัว
แต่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  ปลาช่อน
อะไรนี่เลย
เขากระดึบกระดึบอยู่แถวขาพ่อ มามาพี่เปิ้มมาตักตรงนี้ปลาเยอะมาก
โอ้นี่ปลาช่อนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ปลาซิว
ซิวลิสอ้าวไม่โดนไม่เข้า
เออ
อุ้ย
นี่เราจะดับเครื่องสูบน้ำแล้วเราจะจับปลากันแล้ว
จับเลย
อ้า ปลา นี่ปลาหมอ ปลาหมอ
ปลาปลากระดี
กระดีแม่เอาทำแบบนี้ได้
เอ้ย
ทำยัง แม่มาใกล้
ช้อนเลยพี่เพิ่มไม่ต้องงมช้อนอย่างเดียวตอนนี้
ว้ายแม่จะบอกว่าแม่ได้ปลาช่อนใหญ่มาก
ห้ามจับอย่า
นี่
อย่าจับ อย่าจับเดี๋ยวมัน
ช้อนเลยพี่เพิ่มช้อนเลยปลาเป็นล้านเลย
เฮ้ย
<laughs> นะ
แม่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 
วันนี้พ่อจะดูเด็กๆจับปลานะครับ
อ้า พ่อจับไม่หน่อย
หมูปลาหมอสามตัวครับ
ดูจับให้ช่วยกันจับสิ แม่
นี่พี่เพิ่มดูนะเพื่อนๆดูนะครับ
เลย แม่ดูดิ
นี่นี่ปลาทั้งนั้นนะข้างในเนี่ย
จะจับปลาช่อนน่ะ
ปลาช่อนตอนนี้ดำดินอยู่ต้องลงมานี่นี่เหมือนจะมีตัวใหญ่แถวนี้ถึงตัว
ปลาช่อนเหรอปลาช่อน
แถวนั้นแหละครับ ไม่ช่อนก็หมอครับใหญ่อยู่ครับนี่พ่อเจอปูครับเพื่อนๆ
เอาไปโยนโยนไปเลย
นี่พ่อเจอปูนะครับโอ้เกือบเกือบโดนหนีบ นี่ครับปูครับปูนาครับ หาเจอยากนะครับโอ้โหตรงนี้ครับโอ้โห
พ่อพ่อน้องโปรดได้ปลาช่อน
จริงเหรอโอ้ ตามเออ อย่าหายนะอย่าหายนะ
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
แถวนี้แหละ
ปลาช่อนหาย
นั่นไงนี่ไงนี่ไง นี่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 ใช่ใช่
โอ้น้องโปรดได้ปลาที่ตัวใหญ่
อ่าได้แล้วปลาช่อน
อืมปลาช่อนใหญ่อ้อ
จับจับจับแน่นๆจับแน่นๆ
นี่ดีดีนี่
เอามาให้แม่
พี่ป้าไปช่อน
เออ
ไปช่อนได้สามตัวแล้ว
เพื่อนน้องโปรดได้ปลาช่อนนะครับ
โอ้ยปลาช่อนเล็กเยอะมาก
ปลาช่อนเหมือนกันเหรอครับโอ้โห อ่ะใครจะใส่ปลาช่อนมาเลยครับ
เจ็บอะ อะไรขนาดโอ้ดูขี้คอเต็มมือเลย น้องปวดได้ปลาช่อนเต็มเลยไหมไม่ระเบิดได้ปลาช่อนสามตัว
ตอนนี้ปลาช่อนน่าจะ ดำดินอยู่ครับน่าจะจับยากแล้วครับ
เราต้องงม
น้ำเราสูบไม่ขึ้นแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
จับเท่าที่จับได้ครับ
ช่อนเหรอ ปลาอะไรปลากระดี
ปลาอะไรครับ
ปลากระดีกระดีแล้วทำไมมีหนามหนามอ่ะ
ปลากระดีครับ มีหนามที่กระโดงหลังครับ
เออเอาไป
จับใส่ถังเลยใส่ใส่ถังเลยครับ
พอจ้า จับไม่โดน ท้าทายพี่เพิ่มงมบัตช่อน
พี่ปื้มงมปลาช่อนเลยครับงมเลยครับ
เจ็บหนัก
โอ้ยโอ้ยโอ้
แม่ไม่เอาใส่ฉันปะปะปะ
ย
มันรั่วไปแล้ว เข้าไหม เป็นปลา
นี่นี่ตัวใหญ่ป่ะตัวใหญ่ป่ะพี่ปื้ม น่าจะเป็นปลาหมอเนาะเฮ้ย ปลาอะไร
ปลาช่อน
เหมือนหัวปลาช่อนเลยปลาช่อน
ไหน
ช่อนไหม
ไม่
หมอ สองตัว
ปลาช่อนไหมอ่ะมีปลาช่อนไหมมี
มีอยู่ในนี้เลยครับ ใหญ่พอสมควร
ไป
อือหือ
หาว่า
ปลาเยอะมากเพื่อนๆ
เนี่ย
เฮ้ย นี่สวยมากน้องโปรด
ปลาอะไรอ่ะ
เพื่อนๆน่าจะปลากระดีไหมครับ
อะไรเล่นในตูดนะโบด
<laughs> ปลาเข้าตูดเหรอ ปลาเข้าตูดน้องโปรดซะแล้วครับเพื่อนๆ
พ่อดึงมือหนูหน่อย
เฮ้ยน้องโปรดปลาช่อนเร็วมามามา พี่ปื้มไม่ต้องวิ่งพี่ปื้มไม่ต้องวิ่ง นี่นี่นี่เขาหายใจอยู่นี่
หนูจะจับ
เอาเอาเอา
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เอาเอาขวาให้เต็มตัว ฮึบได้แล้วปลากระดีก็เยอะมากอุ้ย
ปลากระดีอะเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้ว น้องโปรดปลาช่อนสามตัว
ไหน หวานเจี๊ยบ
นี่ได้ตัวหนึ่งอุ้ยนี่นี่
หวานเจี๊ยบเลย
คนละหนึ่งตัวคนละหนึ่งตัวหนึ่งสอง
หวานเจี๊ยบ ไหน
เห็นไหมสองตัวเลย
อุ้ยอุ้ยอะไร
นี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวที่เจอก่อน อ้าวนี่ได้แล้วครับ ช่อนอยู่นี่ช่อนอยู่นี่
ช่อนเหรอ
ช่องนี้ช่องนี้
ช่อนเหรอ
ช่องนี้เลย
เราจะเปิดที่ปื้มนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
ว่าแล้วห
อ่า
นูจะจับ
อ่าพอแล้ว พอแล้วไหม
ไม่
เพราะว่าเราอ่า
ดูดิ
มืดแล้วครับมองอะไรไม่เห็นแล้ว
หนูมองเห็นอยู่เนี่ย
อ่าน้องโปรดจะจับน้องโปรดต้องลงจากพ่อเดี๋ยวพ่อจะหาให้ โอ้ ปลานี้เหมือนปลากัดเลยอะสวยมากเพื่อนๆดูครับ
ปลาช่อน
เหมือนปลากัดเลยอะสวยมากอุ้ยหลุดเลย
จะ หลุดมือเหรอ
ใช่
ปลาช่อนตัวใหญ่ ยอดเหรอปลาช่อนตัวใหญ่เจี๊ยบเมื่อกี้ปลาช่อนตัวใหญ่ จิ๊บจิ๊บวิ่งมา ตอนนี้ดูหน้าพี่พึ่งก่อน
เนี่ยปลาช่อนซ่อนอยู่แถวนี้เยอะนะ
อืม
เขาหมกดินอยู่แถวเนี้ย อ่าฮ่าฮ่า
เจ็ดโจรปลาช่อน เฮ้ยเจอปลาช่อนเจอปลาช่อน เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่น้องโปรดอ่าหวานเจี๊ยบอีกแล้วใช่ไหมน้องโปรดน้องโปรดชอบพูดว่าหวานเจี๊ยบ
อ่าไปใส่ถังแตกหนึ่งสวยไม่สวยได้อีกแล้ว
จริงเหรอ
เอ้ยเอ้ยได้อีกแล้วตัวใหญ่เลย นี่แข็งแข็งแรงคุณ
ของน้องโปรด อ้าวพอแล้วครับประมาณนี้นะครับวันนี้ที่เหลือเราจะไป
คน
ปลาที่เราได้จะปล่อยปล่อยที่ห้วยชะลังนะครับเพื่อนๆ
เอ อ
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับติดตามตอนเราปล่อยปลาด้วยถ้าเราได้ถ่ายนะครับนี่ครับปลาช่อนนะครับที่เราได้
น่ารักมาก
เยอะนะทุกคน
อยู่อยู่ในนี้ก็มี
น้องก่อนลูกนะ
เยอะกว่าที่คิดเยอะเลยนี่ก็หลายปลาเลยนะปลาหมอตัวใหญ่อยู่ในนี้ด้วยปลา
ไปพี่ปื้มถืออันนี้
ไปเพิ่มถือปลาช่อนเลยครับปลาที่ตัวเองชอบ ทำด้วยใจเลยนะครับทำด้วยใจเลย
เรามาทำบุญนะ
นี่
ขอให้
เราไม่ต้องไปซื้อปลาตามตลาดนัดเลยนะครับ
อ่ะพี่ปื้มปล่อยอันนั้นก่อนปลาช่อน
เราจับปลาจากใน
หนองนาบ้าน
ในนาหนองนาเราเองแล้วปล่อยเลยนะครับ
ขอบอกปลาช่อนอะไรหน่อย
ครับ
สุขภาพแข็งแรงตัวไวๆนะ
พี่เพิ่มจะได้มาจับกินวันหลัง คือนี่ครับโอ้โหได้น้ำใหม่
ขอให้ปลอดภัยจนโตนะ
น้ำลึกแม่น้ำกว้างขวางที่สุดลูกหูลูกตานะครับ
อันนี้จะ
ปลารวมปลาหมอ
ปลารวมเยอะมาก
มีปลาตายด้วยนะครับเพื่อนๆมีรอดและตายนะ
แล้วก็
โอ้มีแต่คน
นี
โอ้เยอะ
นะเนี่ย
่
มากเลย
เยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่
เห็นเป็นบางส่วนเนาะแต่เยอะ
โอเคมืด
โอ้เต็มเลยอ่ะ
ก็มืดนะครับมองไม่ค่อยจะเห็นละแต่เรามอง
ปิงปิงมาปิง
แต่เรามองด้วยตาเปล่าเห็นอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นี่ปลาช่อนมาทักทายขอบคุณ ขอบคุณนู่นปลาเข็มปลาเข็ม
โอ้เต็มเลย เอ้ยปลาเข็ม
ปลาเข็มใหญ่มาก
ขอให้เด็กๆไปเติบโตนะ
ตัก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 เลย
นู่นปลาช่อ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 น <laughs> อ้าวโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ